สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กับ Channel QueenAlice CH กันอีกแล้วนะคะ เช่นเคย วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำยินดีต้อนรับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นการยินดีต้อนรับนะคะใน Discord นะคะ ทุกคนเวลาแบบเราแบบมี Discord เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็จะแบบถ้าเราเชิญเพื่อนมามันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็เราจะมาสร้างเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยนะคะ ก็สามารถอ่านซับให้ได้นะคะ เผื่อใครไม่เข้าใจก็อ่านซับเอานะ โอเค ก็มาสร้างเป็นห้องที่เราจะให้มันขึ้นนะ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ตัวอย่างเราก็จะเป็นยินดีต้อนรับประมาณนี้ โอเค พอสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้จะลบหรือไม่ลบก็ได้นะคะ เราลบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันรกอะไรอย่างนี้เนาะ มันรกหูรกตา ประมาณนั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมาเชิญบอทเข้าเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทุกคน เป็นบอทชื่อนี้เลยนะคะ มิมุหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ค้นหาเลย เราจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะคะ เป็นลิงก์ของบอทตัวนี้นั่นเอง โอเค แล้วก็กดตรงเชิญชวนนะคะ ตรงนี้เลย สีม่วงม่วงนะคะ อยู่ขวาสุด อันนี้ก็คือเข้าบัญชีตัวเองให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเชิญเขาเข้ามานะ แล้วก็กดอนุญาตไปเลยนะคะ กดอนุญาตไปเรื่อยๆนะคะ ก็กดฉันเป็นมนุษย์ ยืนยันการเป็นมนุษย์ของเรานะ อันนี้ก็เลือกตามที่มันขึ้นมาง่ายๆ เห็นภาพอะไรก็เลือกตามนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ โอเค บอทก็จะเข้ามาแล้วนะคะ นี่จะมีเรากับบอทอยู่2คน ถ้าเราแบบมีเพื่อนอยู่ใน Discord แล้วก็จะมีชื่อเพื่อนอยู่นะ แล้วก็มาสร้างช่องใหม่ เป็นเหมือนช่อง command อะทุกคน ช่องเอาไว้เขียนคำสั่งอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นช่องส่วนตัวนะคะ เผื่อแบบเราจะเชิญเพื่อนมาแล้วเราไม่อยากให้เพื่อนเห็น แล้วก็เอาไว้เป็นส่วนตัวนะ มันจะดีมาก ทำตามคลิปได้เลยนะคะ มีซับบอก เผื่อเราแบบว่าพูดเร็วไปอะไรอย่างนี้ ลองย้อนดูการสอนที่มีซับให้อ่านนะคะ ก็เขียนแบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะ แล้วก็เอามาคัดลอกวางก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ทุกคำสั่งเลย เผื่อบางคนแบบขี้เกียจพิมพ์อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ พอพิมพ์แบบนี้แล้วนะคะ ก็กดส่งไปเลย enter นะคะ รอสักครู่ ก็จะได้แบบนี้แล้วเรียบร้อย แล้วกด edit ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นการตกแต่งช่องข้อความนะ เหมือนแบบเราอยากให้มันแสดงตัวอักษรอะไร เราก็สามารถ พิมพ์ไป หรือว่าตกแต่งเองตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แบบอยากได้แบบไหนก็ตกแต่งเอาเองเลยนะคะ ประมาณนี้เป็นตัวอย่างนะคะ โอเค เราจะเขียนว่าอะไรก็ได้นะคะ แบบตามสไตล์เราเลยนะ ก็คือเหมือนออกแบบเองนะ หรือว่าจะเอาตามในคลิปก็ได้ ตามในคลิปแล้วก็จะแบบลวกๆหน่อยนะ ก็คือแบบถ้าทำจริงๆมันทำนานอยู่นะ แบบจะคิดอะไรอย่างเงี้ย ว่าเราจะเขียนว่าอะไรมันนานอยู่นะคะ อันนี้ก็คือทำให้ตัวมันหนาขึ้นนะคะ ด้วยดอกจันนะ 2 อัน ล่างกับ อันขวากับอันซ้ายใส่นะคะ อันนี้เป็นแอป เป็นลิงก์อักษรพิเศษ เอาไว้แต่งนะคะ ว่าแบบ ให้มันมีลูกเล่นในการเขียนของเรา เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิม อยากได้เว็บไหนก็สามารถคอมเมนต์มาขอได้เลย เราทิ้งไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เผื่อบางคนแบบขี้เกียจไปหาเอง กดลิงก์แล้วก็เข้าไปได้เลย อันนี้ก็คืออีโมจินะ อยากใส่อะไรก็ได้นะทุกคน ไม่จำเป็นต้องใส่กระต่ายเหมือนเรานะคะ โอเค ประมาณนี้ สำหรับใครที่มีแบบอีโมจินะ แบบไนโตอะไรอย่างนี้นะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายขีดค่า แล้วก็ กดอีโมจิที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็เอา ID ของอีโมจิมาใส่ ก็จะได้อีโมจิที่เป็นแบบนี้แล้ว ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าทำไม่ได้สอบถามได้นะคะ เราก็สามารถเลือกอีโมจิได้นะคะ สำหรับใครที่มีไนโตนะ เราสอนไปแล้วการซื้อไนโต แล้วก็ การใช้ไนโต แล้วก็ สิทธิพิเศษของมันนะคะ ราคาต่างกันนะทุกคน มันจะมีไนโตบูทกับไนโตธรรมดา มันจะทำได้คนละแบบกัน แบบบางอย่างมันก็อาจจะทำไม่ได้ บางอย่างมันก็อาจจะทำได้นะ อันนี้ก็เขียนช่องที่เราจะไว้แนะนำนะ แบบว่า อยากให้คนเข้ามาแล้วก็แบบเห็นช่องนี้ให้เขาแบบ แล้วก็บอกว่านี่ช่องอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบเข้ามาแล้วก็สามารถกดดูช่องนั้นได้เลยง่ายๆ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็จะทำให้ เขาเห็นช่องตรงนั้นแล้วก็ กดเข้าไปดูได้เลย สามารถอ่านซับข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนจะเข้าใจกว่ามากๆนะคะ ถ้าเราแบบพูดกุกกักเกินไป สามารถอ่านซับได้ เราเขียนไว้เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็กดคัดลอก ID มาเลย คัดลอกมาแล้ว กด Ctrl V นะคะ เพื่อวาง ตัว control อ่ะแบบใครเล่นคอมน่าจะรู้จักนะ หรือว่า Windows V ก็ได้ โอเค เราก็จะเอาอีโมจิมาใส่นะ ตกแต่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจเลย เพราะว่านี่เป็นเซิร์ฟเวอร์เรา เราสามารถตกแต่งเองได้ ตรงนี้ทุกคนสามารถตกแต่งเองได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าเราอยากเขียนอะไรเราก็เขียนลงไปนะคะ ทุกคน คำสั่งคร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณนั้นเลย ก็คือกดดูช่องได้ ใส่อีโมจิประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนสีกล่องข้อความนะคะ นี่เห็นไหมที่มันเป็นขีดข้างๆสีชมพู เราสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ ตามใจที่เราต้องการเลย กดบทบาทนะคะ แล้วก็กดสร้างบทบาทใหม่ แล้วก็กดแก้ไข แล้วก็กดสีกำหนดเอง เราสามารถเลือกสีได้เลยว่าจะเอาสีไหน แล้วก็คัดลอกข้างล่างมา กดคัดลอก Ctrl C นะคะ โอเค มากด edit เหมือนเดิม แล้วก็มาเปลี่ยน H color H color นะ ตรงนี้กดส่ง แล้วก็จะเปลี่ยนได้แล้วนะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นแบบชัดเจนเลย เมื่อกี้เป็นสีแบบชมพูนะ อันนี้เป็นสีแบบม่วงๆหน่อย โอเค จะมาเปลี่ยนเป็น จะมาใส่เป็นภาพจิ๊บ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description เหมือนเดิม เป็นเว็บสำหรับจิ๊บนะ จิ๊บหรือกิฟอ่านไม่ออก ไม่ใช่หรอก ไม่แน่ใจนะคะ ขออภัยด้วย จิ๊บนั่นเอง เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะรูปไหน เลือกเลย อันไหนสวยๆ อยากได้รูปไหน เอารูปนั้นแหละ พอได้แล้ว กดคลิกขวา กดคัดลอกที่อยู่รูปภาพนะคะ คัดลอกที่อยู่รูปภาพ ได้แล้ว มาใส่ตรง edit image ตรงนี้ มันใส่ได้ 2 ช่องนะทุกคน เราจะใส่ช่องล่างนะคะ ช่องบนคืออันใหญ่เนาะ แนวราบอะ ช่องล่าง เอ้ย ช่องล่างก็จะเป็นแนวแบบอ้วนๆหน่อย แนวกว้างๆหน่อย ใหญ่ๆนะคะ โอเค แล้วก็มาหาได้2รูปนะ ใส่ได้2รูป แล้วก็จะหาเป็น welcome สามารถก๊อปไอเดียไปได้เลยนะทุกคน อยากได้แบบไหน อยากได้รูปไหน ค้นหาดิ นี่นะคะ ขยับได้ด้วย เป็นภาพจิ๊บ โอเค ใส่ช่องบนนะอันนี้ ภาพแนวราบ แนวแบบยาวอะ ทุกคน ใส่ช่องบน โอเค อันนี้เป็นคำสั่ง คำสั่งพิมพ์ตามเลยทุกคน นี่ใส่แบบนี้ก็จะได้เป็น สมมติว่าใครเข้ามาเราก็จะเห็นชื่อ ID ของเขา โอเคมาให้ข้อความมันขึ้นกันเวลาแบบมีคนมาแล้วมันจะขึ้นอยู่ช่องนั้นนะคะ ก็คำสั่งก็ประมาณนี้เลยทุกคน เลือก Channel เลือกยินดีต้อนรับ โอเค เพราะว่าเราสร้างห้องยินดีต้อนรับไปแล้ว เรามาเทสกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นก็ทำใหม่ กดเทสเลยทุกคน อันนี้ต้องใส่คำที่แบบเราจะให้มันขึ้นนะ ให้บอทเขาพิมพ์อะว่ายินดีต้อนรับอะไรประมาณนี้ อยากเขียนอะไรก็เขียนนะทุกคนแบบมันต้องใช้ไอเดียของตัวเองอะนะ ในการที่จะมาแบบออกแบบอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะก๊อปเอาก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็จะเขียนประมาณนี้ แล้วก็ใส่เป็นนี้ด้วย user นะ embed ใช้คำสั่งด้วยนะ ไม่ใช่แค่พิมพ์อย่างเดียวนะ ต้องใช้คำสั่งแบบนี้ด้วย นี่เลย กด enter ก็จะได้แบบนี้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มากด test เลย test นะคะคำสั่งนี้เลยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ description เหมือนเดิม โอเคขึ้นแล้ว นี่ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะ ก็สามารถถามได้ใต้คอมเมนต์เลย แล้วก็ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถถามได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าแบบเสียงหรือว่าประกอบคลิปหรือว่าทำคลิปมาไม่ค่อยดีนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะ ใครที่แบบอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวจะไปปรับปรุงสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะ เช่นเคย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ทุกอย่างในคลิปนี้ไว้ใต้ description เลย สามารถอ่านซับได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ